สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TG-Betta Genetic ครับคุณผู้ชมครับ เดินทางมาถึงการแบ่งปัน EP ที่ 23 แล้วครับคุณผู้ชมครับ EP นี้ผมมีปลาหลายๆสไตล์เลยครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ที่เน้นย้ำก็คือมี 2 เวอร์ชันนะคุณผู้ชมเป็นปลาเด็กรุ่นใหม่ที่คัดขึ้นมามาแบ่งคุณผู้ชมเป็นปลาดาวรุ่งสายเด็กใครสายขุน EP นี้อย่าพลาด แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเป็นไฮไลท์เลย วันนี้ผมมีแม่ปลา พร้อมบีบเป็นในส่วนของ metallic อวตารมาแบ่งคุณผู้ชมหลายตัวเลยครับคุณผู้ชมครับไปลองดูกันดูว่าวันนี้ความสวยงามของ metallic อวตารที่เราพัฒนาขึ้นมาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ขออนุญาตนิดนึงคุณผู้ชมครับในส่วนของการแจ้งนะครับท่านใดที่ในส่วนของการที่ F ไว้แล้วนะคุณผู้ชมนะขอ พร้อม F นิดนึงคือหลายๆท่านนะคุณผู้ชมนะคือการ F ไว้แล้วก็หายไปเลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคือการ F แล้วท่านหายไปเลยอย่างเงี้ย มันจะเสียสิทธิ์ของการลูกค้าท่านอื่นที่ F นะครับเพราะว่าและผมเข้าใจนะในส่วนของหลายๆท่านคือที่เป็นปลาโปรโมชั่นก็ดีนะครับก็พยายาม F F F ไปเงี้ยแล้วท่าน F แล้วท่านไม่ติดต่อเราเลย ทีนี้ในส่วนของคนอื่นที่มาต่อเราก็บอกว่าอันนี้ปิดไปแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ก็หลายๆท่านกลับขอบพระคุณนะที่โอเค F แล้วก็ ดำเนินการปกติก็มีไม่กี่ท่านนะคุณผู้ชมอันนี้ขอนิดนึงนะครับในส่วนของถ้าF แล้วก็ รับผิดชอบนิดนึงคุณผู้ชมเพราะว่าหลายๆท่านมันเสียสิทธินะอ่ะไปดูวันนี้ครับคุณผู้ชมครับในส่วนของปลาที่เป็นเวอร์ชันใหม่ๆในส่วนของอวตาร metallic ขึ้นมาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีแม่พันธุ์พ่อพันธุ์มาแบ่งให้หลายตัวเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าในส่วนของปลาสวยๆเป็นยังไงครับไป
มาเริ่มต้นที่ number 1ครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยครับ เป็นปลาที่เป็นชุดใหม่ๆที่คัดขึ้นมาเป็น metallic อวตารคุณผู้ชมครับ ตัวนี้สายพันธุ์เป็น metallic นะครับ แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารคุณผู้ชมดูลายตุ๊กแกเดินครับ แล้วดูเครื่องเป็น rainbow เลยครับ นี่คือหนึ่ง base foundation นี่คือหนึ่งเรือธงที่จะเป็นเรือธงที่ผมตั้งเป้าพัฒนาในปีหน้านะครับจากที่เคยบอกคุณผู้ชมในหลายคลิป วันนี้ก็เริ่มทยอยคัดขึ้นมา มีทั้งดาวรุ่งด้วย แล้วก็แม่พันธุ์มาแบ่งคุณผู้ชมด้วย ตัวนี้ครับ number 1คุณผู้ชมครับ ตัวนี้850ครับ คุณผู้ชมดูครับพายตุ๊กแกทั้งตัวแล้วก็เกล็ดเป็นกลุ่มเกล็ดเคลือบเงาทั้งตัวคุณผู้ชมครับ อันนี้ปลาไซส์1.3ครับ มาดู number 2ต่อครับคุณผู้ชมครับ อันนี้คอกเดียวกันครับ ในส่วนของที่เป็น ในส่วนของสายพันธุ์เดียวกันนะคุณผู้ชมครับ เป็น metallic แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารลายตุ๊กแกเดินได้ดีนะครับคุณผู้ชมตัวนี้น้องเพศเมีย โหตัวนี้เครื่องอลังการมากคุณผู้ชมดู detail ครับ ถุงยาวๆแบบนี้คุณผู้ชมครับลายตุ๊กแก on skin ทั้งตัวครับ แล้วก็ base เป็น yellow ด้วยผมขุนไข่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับตัวนี้850ครับ number 2ครับ มาดูไฮไลท์แม่สาวน้อยตรงนี้ของผมคุณผู้ชมครับไม่ครับ metallic อวตารนี่คือ base ที่ผมอยากทำปานปีหน้าครับเริ่มออกมาแล้วครับคุณผู้ชมครับก็เริ่มแบ่งให้ผู้ชมด้วย ตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าลายตุ๊กแกซับ on skin dot ที่มันเป็น blue ครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้มันจะเดิน on บนเกล็ดอีกทีหนึ่งแล้วกระจายไปลายตุ๊กแกทั้งตัวครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องฟินนี่คือการ cooperation ยีนนี่คือครบเครื่องเลยครับ ในส่วนของ metallic ก็ดีนะครับอวตารก็ดีแล้วก็ copper ก็ดีครับตัวนี้ 1850ครับ ตรงนี้ไฮไลท์ครับ ใครหาแม่พันธุ์เจ๋งๆครับคุณผู้ชมครับลายตุ๊กแกเป็น metallic ทั้งตัวครับ number 3ครับ มาดูต่อ number 4บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ยังเป็นปลากลุ่ม base คอกเดียวกันครับ ตัวนี้ในส่วนของ pattern ออกมาเป็น black multicolor ครับพายดำทั้งตัว ปลายังเด็กสาวอยู่นะไซส์ 1.3 ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ลายตุ๊กแกเริ่มเดินครับ ทรง pattern คล้ายๆกันครับคุณผู้ชมครับดู detail ทรงยาวๆสวยๆแบบนี้ นี้ number 4ครับ850ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนสไตล์ใหม่ๆนะครับคุณผู้ชมครับที่ทางฟาร์มเราพัฒนาขึ้นมา มาดูต่อที่ number 5บ้างครับคุณผู้ชมครับ เป็นสไตล์เดียวกันในส่วนของ metallic อวตารครับคุณผู้ชม ตัวนี้ไซส์ 1.3 ครับ ตัวนี้ 450 ครับ มาดูต่อ number 6บ้างครับคุณผู้ชมครับยังอยู่ในส่วนของ metallic อวตารแม่พันธุ์ครับ ตัวนี้ทรงยาวๆสวยๆ ตัวนี้สกินในส่วนของความเป็น copper จะเดินเข้ามาที่ฟินค่อนข้างที่จะเยอะลายตุ๊กแกซับบนสเกลทั้งตัวครับคุณผู้ชม จะเห็นว่า dot สีฟ้าๆที่เป็นเม็ดเม็ดเม็ดลายตุ๊กแกนี่คือโหฝั่งขวาเดินได้ละเอียดมากครับ ตัวนี้น้องไซส์ 1.3 กว่าๆจะเดินทางขึ้น 1.4 แล้วก็ดูในส่วนของปลา ที่เป็นโครงสร้างใหม่ๆของเรานะครับ แล้วก็คุณเก็บเคลือบเงาทั้งตัวเหมือนกันครับคุณผู้ชมตัวนี้ 1280 ครับ มาดูต่อ number 7บ้างครับคุณผู้ชมครับยังอยู่ในปลา base เดียวกันครับในส่วนของที่เป็น metallic พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารครับคุณผู้ชมตัวนี้ number 7ครับไซส์ 1.3 280 ครับ <coughs> แล้วก็ต่อมา number 8บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ metallic พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารเหมือนกันครับ เป็น rainbow dot คล้ายๆ detail คล้ายๆกันตัวนี้ก็ในส่วนของที่เป็นมุกสีฟ้านะครับคุณผู้ชมที่เป็นลายตุ๊กแกก็เดินบนเกล็ดทั้งสองฝั่งเลยครับฟินเป็น rainbow เลยครับทรง body ยาวๆสวยๆแบบนี้ครับ number 8ครับคุณผู้ชม 950 ครับ อ่ะมาดูน้องเพศผู้บ้างครับคุณผู้ชม ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของ metallic เหมือนกันครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารครับคุณผู้ชมตัวนี้ จะเห็นว่าในส่วนของเป็น star tail นี้อิทธิพลมาจาก cop ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยครับ black head ด้วยครับ ตรงนี้ปลาเต็มหนุ่มเลยนะครับคุณผู้ชมครับไซส์ 1.3 กว่าๆจะเดินทางเข้า 1.4 ครับลายตุ๊กแกเริ่มเดินครับตรงนี้พายดำทั้งตัวเลยครับคุณผู้ชม 850 ครับ มาดูต่อ number 10 บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ออกเป็นสไตล์หวานนะคุณผู้ชมก็คือในส่วนการพัฒนาสายพันธุ์เช่นเดียวกันครับคือเป็น multicolor metallic ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นพ่อปลาที่ผมใช้ breed แล้ว1ครั้งนะครับคุณผู้ชมตัวนี้ เป็นสายหวานเลยครับมี sweet ไซส์ 1.4 ครับจะเดินทาง 1.5 แล้วครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ <coughs> number 10 ครับ 650ครับ เข้ากับอวตารได้ อ่ะมาดูในส่วนของปลาเด็กบ้างคุณผู้ชมครับอันนี้คือเป็น ปลาเด็กชุดใหม่ๆที่เพิ่งคัดขึ้นมาครับมาแบ่งคุณผู้ชมไปขุนต่อเอง โอ้โหตัวนี้เป็นหัวคอกที่เจ๋งมากคุณผู้ชมอันนี้น้องเพชรผู้นะครับ น้องคัดขึ้นมาจากบ่อเองเป็นในส่วนของ metallic อวตารครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่เลยครับมาแบ่งให้ผู้ชม เอาไปขุนต่อเองครับตัวนี้ไซส์ 1.3 นะทรงยาวๆแบบนี้ลายตุ๊กแกเดินและ base yellow อย่างนี้ครับผู้ชมเพิ่งคัดขึ้นมาแล้ว2วันเองครับดูลายตุ๊กแกคุณผู้ชมครับ on skin ทั้งสองฝั่งเลยครับตัวนี้ โหยสวยงามมากครับ เดี๋ยว ฝั่งซ้ายนะลูกชายคุณผู้ชมดูฝั่งซ้ายนิดนึงครับนี่ detail อันนี้คือเสน่ห์ปลาที่ผมชอบหลงไหลแล้วก็ผมพยายามมุ่งมั่นแล้วก็พยายามเฝ้าพัฒนาที่จะทำนะคุณผู้ชม เวลาที่มีใหม่ๆออกมาก็จะมาแบ่งให้คุณผู้ชมครับมาดูฝั่งซ้ายของน้องบ้างครับ blackhead ด้วยแล้วลายตุ๊กแกเดินทั้งคู่มอมแบมทั้งสองฝั่งเลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ปลาเด็กนะอันนี้ปลาเด็กคุณผู้ชมต้องไปขุนต่อนะครับตัวนี้850ครับ แต่ mark มาเต็มมากตัวนี้ ลายตุ๊กแกบันเทิงจริงๆไปมาดูต่อสไตล์ metallic บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ เป็นสายพันธุ์เป็น metallic ครับพัฒนาพันธุ์ร่วมกับ copper ครับคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของ ในสายก็จะมีอวตารร่วมสายอยู่ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ เป็นสวิตไซส์ 1.3 ครับ220ครับ อ่ะมาดูต่อ number 13 บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น metallic พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารเช่นเดียวกันเป็นปลาเด็กที่เพิ่งคัดขึ้นมาเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ นี่แล้วก็ในส่วนของมุกนะครับตัวนี้จะเป็น base เป็นเนื้อแดงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ลายตุ๊กแกเดินได้ดีเป็นปลาเด็กครับ ไซส์ 1.2 ไปปลายจะเดินทางเข้า 1.3 นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้220ครับ number 13อ่ะมาดูต่อ number 14 บ้างเป็นพ่อปลาที่ผมใช้ breed แล้ว1ครั้งครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น metallic นะครับคุณผู้ชมครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารน้องมีตำหนิที่ตะเกียบด้านซ้ายกลางนิดหนึ่งครับคุณผู้ชม โอ้โหแต่ตัวนี้มันบอลวางบาร์ได้สวยมากคุณผู้ชมดู นี่คือเหตุผลที่ผมว่า pattern มันสวยนะก็เลยเอาใช้มาทำพ่อโครงสร้างดีสวยด้วยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้420ครับ number 14อ่ะมาดูต่อ number 15บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้ base foundation นะครับเป็น RGG นะครับคุณผู้ชมพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ metallic ครับแล้วก็ copper ครับคุณผู้ชมตัวนี้เม็ดละเอียดดีสวยยิบเลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ number 15ครับ180ครับ เดี๋ยวไปดูต่อที่ number 16บ้างครับคุณผู้ชมครับไป มาต่อที่ number 16ครับคุณผู้ชมครับ number 16ยีนตัวเป็น Yellow Galaxy ครับคุณผู้ชมครับยีนแฝงพี่น้องร่วมคอกเป็น multicolor พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับตัวนี้ก็เลยจะมีเกล็ดในส่วนของกลุ่มเกล็ดเคลือบเงาหรือว่าเป็นใบๆขึ้นมาหน่อยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้
ชายน้ำ
ไซส์ 1.3 จะเดินทางเข้า 1.4 ครับชายน้ำมีตำหนินิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับมีรอย kiss กันในบ่อมานิดนึงครับคุณผู้ชม นี่มีรอยแสดงความรักกันมานิดนึงอ่ะจัดไปครับ100ครับคุณผู้ชมครับ มาดูต่อที่ number 17 บ้างครับผู้ชมครับตัวนี้ เป็น multicolor galaxy ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารครับคุณผู้ชม ก็จะมีกลิ่นอายความเป็นมอมแมมกลิ่นอายความเป็นลายตุ๊กแกที่ on skin เข้ามาร่วมครับตัวนี้ 180 ครับ มาดูต่อครับในส่วนของที่ number 18 บ้างเป็นปลาหนุ่มดาวรุ่งไซส์ 1.3 นะครับคุณผู้ชมครับเป็น multicolor galaxy พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น pattern แบบนี้นะครับคุณผู้ชมหล่อๆแล้วก็ในส่วนของอิทธิพลของ cop เวลาเจอไฟก็จะ bright ๆหน่อยครับคุณผู้ชม นี่ปลาหนุ่มดาวรุ่งตัวนี้เชียร์อีกหนึ่งตัวครับจะเห็นได้ว่ากระโดงนี้มีกลิ่นอายความเป็น cop ชัดเจนมากๆครับตัวนี้180ครับ number 18ครับคุณผู้ชม มาดูต่อที่ number 19 บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ base เป็น orange นะครับ เป็น multicolor galaxy พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้น้องไซส์ 1.3 นะครับ เพิ่งขึ้นมาน้องยังตื่นๆหน่อย number 19 ครับจัดไป 100 พอครับตัวนี้ มาดูต่อครับคุณผู้ชมครับเป็น number 20 บ้างเป็น junior ตัวนิดเดียวนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นปลาเด็กนะครับท่านใดสายขุนนะก็มีมาให้ด้วยครับวันนี้ ตัวนี้นะครับสายพันธุ์เป็น multicolor ครับคุณผู้ชมครับmulticolor metallic ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารครับคุณผู้ชม ตัวนี้ก็ base เป็น red นะครับแล้วก็ตัดด้วย pied ดำแล้วก็ในส่วนของลายตุ๊กแกเริ่มเดิน on skin นะครับน้องยังตื่นๆหน่อยปลาเด็กมากนะคุณผู้ชมนะไซส์ 1.2 เองครับตัวนี้ ท่านใดสายขุนครับเอาไปขุนได้ตัวนี้ มาดูต่อ number 21มาดูสไตล์ sweet บ้างครับตัวนี้เป็นในส่วนของ multicolor metallic ครับคุณผู้ชมเป็นสไตล์หวานๆเลยครับตัวนี้ จะได้เห็นว่าในส่วนของเกล็ดนี่เคลือบเงามาทั้งหมดเลยนะครับ หล่อมากตัวนี้คุณผู้ชมครับ number 21ครับสไตล์หล่อๆครับ180ครับ มาดูต่อที่ number 22ครับคุณผู้ชมครับมาดูในส่วนของน้องเพศเมียครับตัวนี้ไซส์ 1.3 เป็นสไตล์หวาน sweet เลยครับคุณผู้ชมครับเป็น metallic ครับ multi metallic ครับคุณผู้ชม เคลือบเงาทั้งตัวเลยครับ pattern หวานๆท่านใดอยากทำปลาที่เป็นสไตล์หวานๆ sweet แล้วก็กลุ่มเกล็ดเคลือบเงา number 22 ตอบโจทย์เลยครับคุณผู้ชมตัวนี้ 220 ครับ มาดูต่อ number 23 บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multicolor ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับคุณผู้ชม เสน่ห์ของน้องตัวนี้คือ pattern pied ดำที่เดินวาง mark ได้สวยนะคุณผู้ชมตัวนี้วาง mark ที่หัว ที่กลางตัวตัดลงมาแล้วก็ที่หางมีเสน่ห์มากเป็น pied ดำเป็นก้อนก้อนวางที่ on skin เข้ามาน้องไซส์ 1.3 นะครับ เดี๋ยวให้ดูน้องอีกฝั่งหนึ่งสีใกล้เต็มนะครับเหลือนิดเดียวครับคุณผู้ชม เดี๋ยวดูที่กั้นปลาอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวให้ดู pattern ฝั่งซ้ายหน่อยครับ ฟึบลบที่กั้นไปตรงนั้นมันอ๋อเจอแล้วครับ กั้นปลาน้องก่อนนะครับอยากให้ผู้ชมเห็นฝั่ง pattern อีกฝั่งหนึ่ง ฟืบ pattern ก็คล้ายๆกันสองฝั่งนี่แหละครับคุณผู้ชมอ่ะน้องไม่หันไม่เป็นไรครับตัวนี้ เอาไป140พอครับ น่าทำมากตัวนี้อ่ะมาดูต่อที่ number 24 บ้างครับยีนตัวเป็น yellow galaxy ครับคุณผู้ชมครับ พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับยีนแฝงพี่น้องร่วมพ่อเป็น multicolor galaxy ครับ
เอาที่กั้น
ฟรึบตัวนี้ไซส์ 1.4 นะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ curve ดีมากทรงสวยมากครับคุณผู้ชม เข้าอะไรก็ดีครับนี่น้องเพศเมียนะครับไซส์ 1.4 แล้วนะครับ นี่ แล้วก็ในส่วนของมีสายอวตารลึกๆมีอยู่แล้วครับตัวนี้คุณผู้ชมครับตัวนี้ 220 ครับ number 24 มาดูต่อที่ number 25 เป็นปลาหนุ่มบ้างครับไซส์ 1.3 จะเดินทางเข้า 1.4 สไตล์ sweet หวานๆ multicolor ครับคุณผู้ชมครับพัฒนาจากลูกกับ copper ครับ เป็นสไตล์ sweet หวานๆเลยครับตัวนี้ นี่เรา copper เติมเข้าไปในส่วนของเห็นหางนะครับ จะเห็นว่าอิทธิพล copper ชัดเจนนะครับตัวนี้ 140 ครับ number 25 ครับ มาดูต่อที่ number 26 บ้างครับคุณผู้ชมครับเป็นปลาเด็กดาวรุ่งไซส์ 1.3 ครับ ตัวนี้เป็น metallic ครับคุณผู้ชมครับ multicolor metallic ครับ number 26 นะครับตัวนี้ multicolor metallic ครับ ปึ๊บ ตะเกียบพัฒนามาหล่อเลยครับชุดนี้ 120 ครับ number 26 มาดูต่อ number 27 บ้างเป็นปลาเด็กดาวรุ่ง junior ไซส์จิ๋วนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ <coughs> base เป็น multicolor metallic ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารตัวนี้เห็นได้ว่าปลาเด็กน้อยนะไซส์ 1.2 เองครับผู้ชม dot อวตารเริ่มเดินแล้วนะครับนี่ blackhead ด้วยครับคุณผู้ชม ตัวนิดเดียวนะครับ อันนี้เป็นสายขุนตัวนี้ผมเชียร์เลยใครสายขุนได้ดี base เป็น orange ด้วยนะครับคุณผู้ชมตัวนี้เป็นเหลืองด้วย ตัวนิดเดียวโอ้โหหล่อมากตัวนี้ 220 ครับ มาดูต่อที่ number 28 บ้างเป็นปลาเด็กเหมือนกันครับผู้ชมครับตัวนี้คอกเดียวกันกับตัวตะกี้นะไซส์นิดเดียวไซส์ 1.2 ตัวนี้ยีนตัวเป็น yellow galaxy ครับแล้วก็คุณผู้ชมดูอวตารเดินครับ หลาตุ๊กแกเดินได้ดีเหลือเกิน เดี๋ยวรอให้น้องลงมานิดนึงคุณผู้ชมดูความมอมแมมครับ อันนี้ปลาเด็กน้อยนะครับนิดเดียวครับดูความมอมแมมครับมันมีของคุณผู้ชมเลยมาแบ่งคุณผู้ชมครับท่านใดสายขุนครับลองดูครับ โอ้โห ดูความ aggressive ครับคุณผู้ชม ดูดุดันดีจริงๆครับตัวนี้ 220 ครับ ใครชอบสไตล์อวตาร metallic ครับ <coughs> number 29 เป็นปลาเด็ก junior เหมือนกันครับคุณผู้ชมครับท่านใดชอบก็เป็นสไตล์ sweet นะคุณผู้ชมตัวนี้ pattern ในการเดินตัดบาร์สวยมากเด็กตัวนิดเดียวไซส์ 1.1 เองนะ1 นิ้ว 1.1 เองมันมีของคุณผู้ชมครับผมเลยคัดขึ้นมาสีเต็มเร็วด้วย นี่ท่านใดสายขุนครับตัวนิดเดียวคุณผู้ชมครับ โอ้โหหล่อมากตัวนี้หล่อมากคุณผู้ชมครับตัวนี้เอาไปขุนเองครับ120 พอครับคุณผู้ชมใครชอบสไตล์ลายเพลิงแบบนี้ครับ มาดูต่อที่ number 30 บ้างคุณผู้ชมครับเป็น multicolor metallic ครับตัวนี้หวานเลยครับ เป็นปลาหนุ่มดาวรุ่งเช่นเดียวกันครับปลาเด็กน้อยครับดูสีสันครับ สวยงาม นี่ท่านใดสายขุนครับขุนต่อได้คุณผู้ชมครับ อันนี้เพิ่งคัดขึ้นมาเหมือนกันสีเต็มเร็วครับคุณผู้ชมชุดนี้แล้วก็ pattern สวยงามเหลือเกินครับตัวนี้ 180 ครับ number 30 เดี๋ยวมาดูต่อที่ number 31 บ้างครับ มาต่อที่ number 31 บ้างครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น multicolor ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper คุณผู้ชมตัวนี้เครื่องดีมากเลยนะแต่น้องมีตำหนิที่ตะเกียบด้านซ้ายนะคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ น้องมีตำหนิที่ตะเกียบด้านซ้ายแขนน้องงอนิดนึงครับคุณผู้ชม ปลาเด็กนะคุณผู้ชมตัวนี้โหสวยโครงสร้างดีด้วย100ครับ number 31โคดแบ่งปัน มาดูต่อที่ number 32บ้างยิงตัวเป็น Yellow Galaxy Copper ครับคุณผู้ชม ตัวนี้เกล็ดก็จะมีเกล็ดความเป็น cop มีความเป็นใบแสงขึ้นมาไซส์ 1.3 ครับ นี่หล่อ100ครับ มาดูต่อปลาเด็กน้อยเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมตัวนี้ไซส์จิ๋วเลยนี่ไซส์นิ้วเดียวนะคุณผู้ชมฟังนะนี่ไซส์นิ้วเดียวไซส์เด็กมากครับคุณผู้ชมนิดเดียวแต่สีน้องเขาเต็มแล้วครับเห็นในเบาะสวยดีก็เลยคัดขึ้นมาแบ่งคุณผู้ชม ใครสายขุนลองดูครับคุณผู้ชมครับนี่ใครชอบขุนปลานะครับ ไซส์นิดเดียวนะคุณผู้ชมฟังไซส์ดีๆนะครับตัวนี้เป็น blackhead ด้วย number 33ครับแบ่งให้ไปศึกษา และให้ไปขุนต่อที่เบาๆ100พอครับ หล่อมากอ่ะมาดูต่อที่ number 34เวอร์ชั่นใหม่เหมือนกัน วันนี้ผมแบ่งให้แต่คุณผู้ชมต้องไปขุนเองครับ สายพันธุ์เป็นนะครับ multicolor metallic ครับคุณผู้ชมครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารและก็ copper ครับคุณผู้ชมตัวนี้ น้องเด็กนะครับไซส์ 1.1 ครับคุณผู้ชมตัวนี้น้องเพชรเมียนะครับตัวนี้ ขออนุญาตกั้นนิดนึงที่กั้นไปไหนเอ่ย ดูว่าอ่ะน้องหมุนมาพอดีครับ นี่ผู้ชมไปขุนต่อเอานะครับ ตัวนี้มาแบ่งให้ครับ100 number 34ครับ เอาไปขุนเอา มาดูต่อที่ number 35บ้างครับยังอยู่ที่เป็นปลาหนุ่มดาวรุ่งเป็นปลาเด็กครับตัวนี้เป็น multi metallic ครับคุณผู้ชม นี่ไซส์ 1.2 1.3 ครับ ตัวนี้หล่อเลยโครงสร้างหล่อๆแต่เก็บหล่อๆครับคุณผู้ชม ปลาเด็กครับตัวนี้ไซส์ 1.2 ครับ 100 เช่นเดียวกันครับ วันนี้มีเบาๆก็มาแบ่งให้ได้เหมือนกันครับ มาดูต่อที่ number 36 บ้างครับคุณผู้ชมครับ สายพันธุ์เป็น multicolor ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารแล้วก็ copper ครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เกตอวตารเริ่มเดินเป็นปลาเด็กนะคุณผู้ชมไซส์ 1.2 ครับ 140 ครับ มาดูต่อที่ number 37 บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้นี่เป็นปลาเด็กเช่นเดียวกันวันนี้ก็แบ่งมาให้เยอะนะคุณผู้ชม เป็นในส่วนของเป็น multicolor galaxy ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper แล้วก็อวตารครับคุณผู้ชม น้องจะเป็น base เป็น two-tone นะเป็น orange และ red ครับ ขอโทษครับเป็น orange และ red ครับ นี่ปลาเด็กอยู่นะคุณผู้ชมตัวนี้ อนาคตพ่อพันธุ์ครับ140ครับ มาดูต่อที่ number 38ให้เป็นปลาเด็กเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับเป็น multicolor metallic ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารครับคุณผู้ชม ไซส์ 1.2 ครับเอาไปขุนเองครับในพลาเบาๆครับคุณผู้ชม140น้องเพชรเมียนะครับ มาดูต่อที่ number 39 บ้างครับตัวนี้ base เป็น orange นะครับ นี่เป็น multicolor ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับในส่วนของที่เป็น copper แล้วก็อวตารครับคุณผู้ชม จะมีความเป็นพายดำมีความเป็นมอมแมมมีมุกเดินกระจายทั่วตัวครับ100ครับ มาดูต่อที่ number 40 บ้างครับคุณผู้ชมครับเป็นปลาเด็กเหมือนกันในส่วนของที่เป็น multicolor metallic พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารคุณผู้ชมไปขุนต่อเองนะน้องเพศเมียนะครับตัวนี้ลายตุ๊กแกเริ่มเดินเห็นไหมคุณผู้ชมจองให้ได้จองให้โดนจองให้เร็วครับ140มาดูต่อที่ number 41 บ้างครับคุณผู้ชมครับก็ยังอยู่ในปลาเด็กเหมือนกันคุณผู้ชมไปขุนต่อผมคัดตัวหัวบ่อสวยๆมาให้แต่ไซส์เด็กนะครับ เป็น multicolor metallic พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารตัวนี้สี full block แล้วครับฟอร์มมาเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมดูตัวนี้ pattern เดินฟอร์มเดินตัด pied ดำวางบาร์ได้สวยมากคุณผู้ชมครับตัวนี้180ครับแต่ไซส์เด็กนะคุณผู้ชมไปขุนต่อเอาเอง มาดูต่อ number 42ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ เป็นพี่น้องร่วมคอกกับ number 41นะคุณผู้ชมแต่ยีนตัวของน้องเขาเป็นในส่วนของที่เป็น Yellow Galaxy ปลาเด็กมากแต่คือโครงสร้างมาตัวนี้ฟอร์มมาเรียบร้อยแล้วหางใหญ่มากคุณผู้ชมตัวนี้ detail ของน้องตัวนี้คือกลิ่นอายความเป็น cop เด้ง on skin ขึ้นมาเรียบร้อยดูจากที่หางได้ แล้วก็ในส่วนของหางน้องใหญ่มากตัวนี้คุณผู้ชมน้องเพศเมียนะครับ นี่ตัวนี้180ครับ มาดูต่อที่ number 43ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multicolor ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับน้องไซส์ 1.3 ที่เดินทางเข้า 1.4 คุณไว้ให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วครับ120ครับ number 43น้องเพศเมียนะครับมาดูต่อ number 44บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นน้องเพศเมีย number 44ยีนตัวเป็น Yellow Galaxy คุณผู้ชมพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับตัวนี้น้องแบ่ง pattern ได้สวยคุณผู้ชมเห็นไหมการวาง bar pattern ของน้องสีน้ำเงินอยู่ที่หลังแล้วก็ตัด pattern สีน้ำเงินจากกระโดงถึงชายน้ำล่างแบ่งเท่ากันสองฝั่งเลยครับตัวนี้สวย pattern สวย
น้องมีคิ้วด้วย
น้องมีคิ้วด้วย นี่ตัวนี้สวยครับคุณผู้ชมครับ140ครับ <coughs> มาดูต่อที่ number 45บ้างครับคุณครับในส่วนของสายพันธุ์เป็น multicolor galaxy พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับตัวนี้คุณผู้ชม น้องไซส์ 1.3 นะครับชึบนี่สวยๆแบบนี้ number 45เอาไปแบ่งไปศึกษาและพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกันที่100อ่ะวันนี้มีหลากหลายเลยครับคุณผู้ชมครับในส่วนของปลาเด็กก็มีอย่างที่ผมเคยบอกไว้ต้นคลิปนะครับแล้วก็ในส่วนของการแบ่งปันก็มีหลายโค้ดครับวันนี้100ก็เยอะผมก็จัดให้หลากหลายไป ตามเกรดตามคุณภาพตามไซส์ปลาครับคุณผู้ชมงั้น EP นี้เอาไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวพบกัน EP หน้านอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับ